สวัสดีครับนี่รับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นเกมกลางสัปดาห์นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับโดยได้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ทีเด็ดจากโจต้านะครับมาเป็น super sub โขกแบ่งแต้มท้ายเกมเลยนะครับแล้วความจริงช่วงท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นโอกาสดีมากเลยที่จะคว้าชัยชนะแล้วด้วยแต่ถือว่าเซลยังยอดเยี่ยมอยู่นะครับทำให้วันนี้เนี่ยถือว่าสมศักดิ์ศรีสมเหตุสมผลเลยนะครับสำหรับในกลุ่มหัวตารางทีมนำในช่วงนี้เนี่ยลิเวอร์พูลฟอเรสต์ทั้งคู่เลยนะครับก็แบ่งแต้มกลายแบบมันๆเลยนะครับถึงเกมจะเสมอก็ตามอ่ะรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับมาเริ่มไล่ดูกันเลยดีกว่ามาที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนฝั่งฟอเรสต์วันนี้นะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูแมตต์เซลหลังสี่คนมูริโลจับคู่นิโคล่ามิเลนโควิดแบ็กซ้ายเนโกวิลเลียมแบ็กขวาโอล่าไอนาหกกลางสามคนมีเอเลียตแอนเดอร์สันจับคู่ไรอันเยสของตลุกมอร์แกนกิฟไว้ปีกซ้ายคารัมฮัสซันโอดอยปีกขวาแอนโทนีลังกาส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นคริสวูดนะครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันประตูอลิสันเบเกอร์คนหลังสี่คนเฟอร์กิลฟันไดจับคู่อิบราฮิมาโกนาเต้แบ็กซ้ายนี่โรเบอร์สันแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนกองกลางสามคนมีอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์จับคู่แรนคราเฟนแบกของกตลุกโดมินิกโซบอสไลปีกซ้ายโคดี้กักโปปีกขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นหลุยส์ดีอาร์ตนะครับถือว่าทั้งสองทีมเนี่ยมาในทีมที่ค่อนข้าง full ทั้งคู่นะครับไม่ได้มีปัญหาในการจัดทัพอะไรลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะขาดในตัวแก้เกมนิดหน่อยก็คือดาวินนูนเยสนะครับที่โดนใบเหลืองค่าโทษครบโควต้าห้าใบพอดีนะครับโดยไม่ได้อยู่ในร่างสำรองวันนี้แล้วก็ในมั่งสำรองเนี่ยมีเคียซ่าเข้ามาแทนนะครับจากปกติจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมในพรีเมียร์ลีกเท่าไหร่นะครับ อ่ะในส่วนของรูปเกมวันนี้นะครับ ใน ภาพรวม เก้าสิบ นาทีก่อนเลยผมว่าถ้าดูภาพรวมเนี่ย ก็จะเป็นบอลที่ผมว่าดีกันคนละครึ่งนะครับในเกมครึ่งแรกเนี่ยผมว่าฟอเรสต์ทำได้ดีกว่าส่วนครึ่งหลังในลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่านะครับ โดยภาพรวมเนี่ยผมว่า จะเป็นประมาณนี้โดยในครึ่งแรกนะคือลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าพูดถึงทั้งสองครึ่งเลยเนี่ยผมว่าครองบอลได้ดีทั้งสองครึ่งนะครับแต่ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพในการครองบอลในการเข้าสู่พื้นที่แดนสุดท้ายเนี่ยครึ่งแรกถือว่าค่อนข้างที่จะอืดๆไปหน่อยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยดูจะเป็นเล่นเหมือนกับที่เคยเป็นมานะครับก็คือหลายเกมในฤดูกาลนี้เนี่ยลิเวอร์พูลจะเล่นเหมือนกับดูทรงดูเชิงไปก่อนในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับแล้วค่อยไปเล่นในครึ่งหลังไปแก้เกมมาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ดูจะออกลักษณะแบบนั้นอยู่นะครับแต่มันกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยในเกมวันนี้เนี่ยก็คาดการณ์กันเอาไว้ว่าจะต้องเจอเกมที่ยากกว่าแล้วเพราะว่าฟอเรสต์เนี่ยก็เกมรับดีมากนะครับดังนั้นการที่จะโดนก่อนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วกลายเป็นว่า พวกเขาลิเวอร์พูลเนี่ยมาโดนเร็วก่อนตั้งแต่ต้นเกมเพียงแค่แปดนาทีเท่านั้นนะครับจากจังหวะที่คารามาซันโอดอยนะครับไปเบียดแย่งบอลชนะโมฮัมเหม็ดซาร่าไปได้จากจังหวะที่ลิเวอร์พูลพยายามเคลียร์บอลขึ้นหน้ามานะครับกลายเป็นว่าตรงนี้ฟอเรสต์ก็ได้ทำเร็วเลยแหละครับโอดอย ให้กับอีลังกานะครับไปจ่ายแทงช่องต่อนะครับแล้วเป็นคริสวูดที่หลุดมานะครับลิเวอร์พูลตรงนี้เนี่ย ก็เหมือนกับพอฟอเรสต์ทำเร็วก็จัดระเบียบเกมรับไม่ทันนะครับเทนก็ลอยขึ้นไปละวูดก็เล่นกับพื้นที่ตรงนั้นเลยนะครับ หลุดไปนะครับก่อนที่จะยิงเล่นทางเข้ามุมไปนะครับอลิสันเบเกอร์ก็หมดสิทธิ์เซฟทำให้ฟอเรสต์นำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็ต้องใช้เวลาอยู่ช่วงใหญ่เลยนะครับกว่าที่จะ พอตั้งเข้าร่องเข้ารอยได้บ้างนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยยังไม่ใช่เกมของพวกเขาเลยสำหรับลิเวอร์พูลนะครับโดยผมเนี่ยดูสองจอคู่ไปด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเตะกันหลายคู่เลยผมดูคู่แมนซิตี้ไปอยู่ด้วยนะครับคือถ้าบอกว่าเป็นเกมที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับในคู่ซิตี้เนี่ยจะเป็นเกมที่แบบว่าเขาจะแลกกันมันสองทั้งทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าซิตี้กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นเกมที่เกมรุกค่อนข้างจัดจ้านทั้งคู่แล้วเกมรับมีปัญหาเหมือนกันนะครับแต่กลับกันคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเกมรับเนี่ยดีทั้งคู่นะครับโดยเป็นเกมที่โอกาสยิงเนี่ยครึ่งแรกต้องบอกว่าถ้าพูดถึงช็อตที่แปรเปลี่ยนโอกาสทองเนี่ยไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับเป็นการยิงแบบสองไกลกันซะส่วนใหญ่นะครับฟอเรสต์เนี่ยถ้าตัดจากจังหวะคริสวูดครึ่งแรกออกไปเนี่ยผมว่าแทบไม่มีจังหวะไหนเลยนะครับที่ขึ้นมาแล้วแบบได้จบจริงๆจังๆนะครับขึ้นมาแล้วไปไม่ค่อยสุดทางเท่าไหร่คือครั้งเดียวจบเลยของจริงที่เหลือเล่นเกมรับรัวๆนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย โอกาสที่มีเนี่ยก็ พอมีจากการส่องไกลไปบ้างนะครับอะไรเงี้ยแม็กอลิสเตอร์ กับโซบอสไลได้ยิงซาร่าก็โอ้โหผ่านไม่ง่ายวันนี้นะครับดีอาร์ตกักโปก็เช่นกันนะครับโดยกักโปเนี่ยก็ถือว่าปีกทั้งสองข้างวันนี้เจอกับแบ็กฟอเรสต์ไม่ว่าจะเป็นไอน่าหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งอย่างนิโก้วิลเลียมเนี่ยโอ้โหตามติดตลอดนะครับถ้าผ่านได้ก็มีตัวซ้อนแบบมิเลนโควิดมูริโลถือว่าเป็นตัวชัวร์ๆทั้งนั้นนะครับเรียกได้ว่า เจอกำแพงสองชั้นสามชั้นเลยนะครับตรงกลางอย่างเอเลียตแอนเดอร์สันก็เป็นเพื่อนงานที่ดีวิ่งไล่อีกนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหตึงเปี้ยครึ่งแรกนะครับเนียนโอกาสทองโอกาสเดียวที่ฟอเรสต์ขึ้นมาทำได้ปุ๊บแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอกาสยิงจ่อๆไม่มีกันอีกเลยนะครับจบครึ่งแรกไปฟอเรสต์เนี่ยยันอยู่ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับลิเวอร์พูลก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนืดแล้วก็ควรจะตั้งเกมได้ดีกว่านี้นะครับเกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าเลยในเกมวันนี้นะครับภาพรวมครึ่งเวลาแรกส่วนครึ่งเวลาหลังลงมานะครับ ก็เป็นเกมที่ฟอเรสต์ยังคงความยอดเยี่ยมจากในช่วงครึ่งเวลาแรกได้ดีอยู่นะครับก็เล่นมาเรื่อยๆเลยจนผ่านไปสักราวๆหนึ่งชั่วโมงของเกมนะครับลิเวอร์พูลก็ดูจะยังไม่กระเตื้องขึ้นเท่าไหร่จนต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเกิดขึ้นนะครับโดยสล็อตเนี่ยก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนตรงนี้เป็นจุดถือว่าจุดเปลี่ยนของเกมวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับโดยเปลี่ยนแบ็กซ้ายโรเบอร์สันออกนะครับเพื่อเติมพลังงานของคอตาซิมิคาร์ลงมาเพิ่มนะครับแล้วก็จุดที่เปลี่ยนช็อตหนึ่งคือโกนาเต้นะครับออกแล้วก็เป็นทางดิโอโกโชต้านะครับลงมาเลยซึ่งตรงนี้โอ้โหก็เป็นการแลกตั้งแต่ตอนนาทีหกสิบเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเร็วมากแล้วก็ ถือว่าถอยแลนกาเฟนแบกเนี่ยจากเซนเตอร์เนี่ยเอาขอไปนะครับจาก กองกลางตัวรับเนี่ยมาเป็นเซนเตอร์แทนนะครับ แล้วก็เอาโซโบคู่แม็กลิสเตอร์อยู่ช่วงหนึ่งแล้วโชต้ากับดีอาร์ตเป็นหน้าคู่สลับกันไปนะครับ ก็ เพียงแค่เนี่ยในแง่แท็กติกจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดถึงในแง่การเพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยคือต้องบอกว่า Impact อย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าจากการลงมาของทั้งคู่เนี่ยซีเมคาร์ในจังหวะตรงนั้นลิเวอร์พูลมันเขาได้เตะมุมพอดีนะครับแล้วซีเมคาร์เนี่ยพอลงมาปุ๊บก็เป็นคนเตะมุมเลยซึ่งพอเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เข้าหัวของดิโอโกโชต้าตัวสำรองที่ลงลงมาด้วยกันเนี่ยแหละครับ เข้าประตูไปแบบซะงั้นเลยนะครับเป็นการตีเสมอแบบงงๆของลิเวอร์พูลเลย หนึ่งหนึ่ง นะครับเรียกได้ว่าการแก้เกมเห็นผลทันควันเลยนะครับแล้วไม่หนำซ้ำเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคือยังคงโมเมนตัมในการแก้เกมตรงนี้บวกมาด้วยต่อเนื่องนะครับเพราะว่าการเอากาเฟนแบกไปยืนเป็นเซนเตอร์เนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูลมีตัวออกบอลจากแดนหลังเพิ่มขึ้นนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยฟอเรสต์สวนขึ้นมาไม่ค่อยจะถึงหน้าสุดเท่าไหร่แล้วนะครับทำให้การสกัดกั้นลูกกลางอากาศเนี่ยเก็บไว้แค่ฟานไดตัวเดียวได้นะครับเลยนั่นแหละครับมันลิเวอร์พูลขึงบุกยับอยู่ชุดใหญ่เลยนะครับอ่ะแต่ก่อนจะไปพูดถึงในรายละเอียดตรงนั้นต่อนะครับขอย้อนมานิดนึงตรงที่จังหวะฟอเรสต์เสียประตูเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนที่ประกบกับโจต้าเนี่ยเป็นทางมูริโลนะครับที่ถ้าบอกว่าส่วนสูงเนี่ย เขาก็ไม่ใช่คนที่สูงมากนะครับโจต้าก็ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากเหมือนกันนะครับแต่ก็นั่นแหละครับก็ต้องบอกว่ามูริโลเป็นคนที่พลาดจริงๆนะครับกับการที่ขึ้นโขกแล้วแพ้โจต้าในจังหวะนี้นะครับก็เป็นคนที่ต้องรับไปมากกว่าเพื่อนหน่อยนะครับถือว่าทำดีมาทั้งเกมเลยในภาพรวมนะครับกับนิโคลัสมิเลนโควิชเนี่ยมาพลาดก็ลูกนี้ลูกเดียวจริงๆนะครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับในช่วงราวๆหกสิบนาทีผ่านไปนะครับแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยมาต่อกันเลยนะครับ ก็ลิเวอร์พูลขึงชุดใหญ่เลยนะครับถือว่าโอกาสเนี่ยโชต้าลงมาเนี่ยคือ Impact มากนอกจากยิงประตูแล้วเนี่ยคือโอกาสจากเขาเนี่ยมีอีกสองช็อตเลยนะครับแต่ก็แมตต์เซลยังคงมีความยอดเยี่ยมอยู่นะครับในฤดูกาลนี้โชว์เลยว่าทำไมเขายังคงเป็นผู้รักษาประตูที่ clean sheet อันดับต้นๆในพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับก็จัดไปสองเซฟของโจต้านะครับ แล้วก็จะมีช็อตจากซาร่านะครับ ได้ยิงไกล ปั่นๆเข้าไปนะครับบวกกับกัฟเฟนแบกได้สองอีกเซลก็ยังเซฟไว้ได้อีกในช่วงท้ายเกมนะครับก็นั่นแหละครับจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยความจริงในโอกาสสี่ครั้งที่เซลเซฟตรงนี้ไปเนี่ยควรจะเป็นได้สักหนึ่งประตูนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าต้องชมความยอดเยี่ยมของแมตต์เซลนะครับตรงนี้ผมว่า แต่ละช็อตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจ่อๆแล้วจริงๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลแต่ก็ทำไม่ได้ไปนะครับก็เลย ถือว่า ผมคิดว่าตรงนี้ต้องให้ความเครดิตของแมตต์เซลหนักๆเลยนะครับส่วนทางอีกโอกาสหนึ่งที่แมตต์เซลไม่ได้เซฟเนี่ยเพื่อนร่วมทีมก็ยังคงยอดเยี่ยมอยู่นะครับเกมรับฟอเรสต์วันนี้ถ้าเพื่อนใครพลาดเนี่ยก็พร้อมที่จะรับบทขึ้นมาเด่นแทนอย่างเงี้ยนะครับคือมีช็อตหนึ่งที่ซาร่ายิงผ่านแมตต์เซลไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีโอลาไอน่าเนี่ยที่รออยู่ที่เส้นเซฟไปได้อีกนะครับก็นั่นแหละครับถือว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมตามสภาพไปนะครับฟอเรสต์เหนียวจริงๆลิเวอร์พูลก็เต็มที่แล้วนะครับในช่วงท้ายแต่ก็ไล่มาไม่ทันนะครับเลยจบด้วยการสมานฉันท์แบ่งแต้มไปด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับถือว่าเป็นเกมคุณภาพเลยนะครับสมราคากับที่อยู่ในอย่างที่บอกไปนะครับใน top four พรีเมียร์ลีกด้วยกันทั้งคู่ฤดูกาลนี้นะครับ ตอนนี้นะ ผมว่าฟอเรสต์เนี่ยถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บของผู้เล่นมาเล่นงานเนี่ยด้วย squad นะเวลานี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างลงตัวมากนะครับ ก็ ผมคิดว่าในฟุตบอลยุโรปเนี่ยจะถึงแชมเปี้ยนลีกไหมไม่รู้นะครับแต่ผมว่าในยูโรปาลีกหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยตอนนี้ลุ้นได้ยาวๆเลยนะครับกับทรงวิธีการตอนนี้เนี่ยผมว่ามันค่อนข้าง simple ดูง่ายแต่ก็หยุดที่ยากมากๆเช่นกันนะครับเพราะว่าแบบโยนไปข้างหน้าเนี่ยตัวปีกก็ค่อนข้างที่จะจี๊ดจ๊าดแบบสมดุลทั้งคู่ทั้งโอดอยทั้งอีลังกาเนี่ยขึ้นไปแบบได้ลุ้นตลอดนะครับ แล้ว ตัวจบสกอร์แบบคริสวูดเนี่ยโอกาสไม่จำเป็นต้องเยอะเลยวันนี้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าขอครั้งเดียวจ่อๆเนี่ยได้เรื่องเลยซึ่งก็นั่นแหละครับก็ลงตัวนะครับ เลยผมคิดว่ายังคงโดดเด่นอย่างเงี้ยต่อเนื่องแน่ๆสำหรับฟอเรสต์ถ้าไม่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับผมว่าไปได้ยาวๆเลย เดี๋ยวก็ ผมก็อยากชื่นชมเป็นประมาณนี้ไปนะครับส่วนภาพรวมที่เหลือเนี่ยคือเครดิต หลักๆอื่นๆเนี่ยผมว่ามันก็ได้ทั้งทีมนะครับแต่เด่นๆเนี่ยก็คงเป็นเกมรับกับประตูเหมือนแมตต์เซลแหละครับวันนี้คือเซนเตอร์มูริโลไม่เล่นโควิดเนี่ยทางบอลเนี่ยคือแน่นอนมากวันนี้นะครับดีสุดๆไปเลยจะพลาดก็ลูกเดียวอย่างที่บอกไปมูริโลลูกโขกนะครับส่วนแบ็กสองข้างเนี่ยวิลเลียมก็ได้บัฟเจอทีมเก่านะครับปิดซาร่าได้ดีเลยทางไอน่าก็ดวลกักโปเนี่ยจากที่ฟอร์มกำลังมามาเนี่ยก็ค่อนข้างเงียบเหมือนกันในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ยอดเยี่ยมสี่แบ็กโฟค่อนข้างเนียบเลยพลาดครั้งเดียวจริงๆที่เสียประตูนั่นแหละครับ ส่วนแมตเซลเนี่ยได้เครดิตหนักกว่าเพื่อนหน่อยเพราะว่าเซฟได้สี่ครั้งเนี่ยหนักๆทั้งนั้นนะครับก็ทำให้มีแต้มกลับบ้าน ก็มีแต้มออกจากบ้านตัวเองไปนี่แหละครับ ก็ ผมว่าสำคัญมากโดยส่วนตัวผมอาจจะให้เขาเป็น Man of the Match ได้เลยนะครับสำหรับทางแมตเซลนะเพราะว่าแต่ละช็อตนี่สุดจริงๆภาพรวมฟอเรสต์เป็นประมาณนี้ไปนะครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ครึ่งแรกค่อนข้างที่จะแย่ไปหน่อยนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยถือว่ายกระดับเกมมาได้ดีมากโดยเครดิตวันนี้ผมจะให้ที่สล็อตเป็นหลักๆนะครับในการที่ได้แต้มกลับจากถิ่นฟอเรสต์ออกมาเพราะว่าดูจากตอนแรกเนี่ยถ้าครึ่งแรกโอ้ดูสภาพแล้วไม่น่าจะถึงขั้นแบบมีสักแต้มกลับมาเลยนะครับถือว่าอย่างน้อยการแก้เกมวันนี้ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับการเปลี่ยนซิมิคาร์โจต้าบวกโจลงมาเนี่ยทำให้เกมแดนกลางของบอลเหนียวมากขึ้นกับเฟนแบกอย่างเงี้ยนะครับที่พอมาเป็นเซนเตอร์แล้วมันก็ ไป overload เกมแดนกลางทำเกมได้ดีมากขึ้นนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ผมว่าเนี่ยเป็นจุดที่สล็อตทำได้ดีมากๆคือในแง่การแก้เกมในฤดูกาลที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่า หลายๆเกมเหมือนกันนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยตามไปก่อนในฤดูกาลนี้นะครับหรือครึ่งแรกเล่นไม่ดีเนี่ยแล้วก็กลับมาได้ดีในครึ่งเวลาหลังซึ่งในตั้งแต่ออกสตาร์ทสองพันยี่สิบห้ามาเนี่ยที่เสมอแมนยูแล้วก็ไปแพ้สเปอร์มาเนี่ยสล็อตการแก้เกมเนี่ยอาจจะยังหายหายไปอยู่นะครับแต่เนี่ยเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็นการมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับแล้วเกมบุกในช่วงท้ายนะผมว่าวันนี้ต้องให้เครดิตฟอเรสต์มากกว่านะครับลิเวอร์พูลก็สร้างสรรค์อะไรแบบที่เคยเป็นมาเนี่ยแหละครับแต่ก็ ด้วยความยอดเยี่ยมของฟอเรสต์ก็เลยต้องรับผลเสมอในวันนี้ไปนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วถ้าเทียบฟอร์มในครึ่งแรกมานะครับก็ไม่มีอะไรที่เสียหายเลยในวันนี้นะครับ แล้วทีมที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นเชลซีแมนซิตี้อย่างเงี้ยก็ไปเสมอตามด้วยวันนี้นะครับก็อาจจะพอสบายใจได้อยู่แล้วก็ไปลุ้นอาร์เซนอลวันพรุ่งนี้เอานะครับว่าให้เขาสะดุดหน่อยนะครับเพราะว่า อาจจะส่งผลต่อความกดดันลิเวอร์พูลได้ในภายภาคหน้านะครับแต่ก็อาร์เซนอลงานไม่ง่ายเช่นกันช่วงนี้ก็ฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอสเปอร์น่ะก็อาจจะพอลุ้นได้อยู่นะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าสเปอร์จะ ช่วยลิเวอร์พูลได้ไหมนะครับแต่ถ้าช่วยไม่ได้ก็อาจจะพอไม่เป็นไรอยู่ได้บ้างนะครับเพราะว่ายังมีเกมในมือตกค้างหนึ่งนัดกับเอเวอร์ตันนะครับ อาจจะยังพอแบบอุ่นใจได้อยู่นะครับลิเวอร์พูลตุนแต้มไว้ก็เผื่อมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับในการไปเสมอที่เกมยากๆซึ่งฟอเรสต์เนี่ยผมว่าจัดเป็นเกมประเภทนั้นได้เลยนะครับซึ่ง ก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับ อ่ะภาพรวมเกมรุกเนี่ยวันนี้ผมคิดว่า ก็ drop กันหมดนะครับจะมีโจต้าเนี่ยที่ลงมาแล้วก็โอเคนะครับเพราะว่าโดนจับตายกันหมดเลยซึ่ง ผมมองว่าการกลับมาของโจต้าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเพราะว่า ลิเวอร์พูลที่ขาดไปในช่วงหลังเนี่ยก็เป็นการจบสกอร์แบบคมๆเฉียบๆเนี่ยนะครับซึ่งโจต้ามีจุดนั้นอยู่นะครับ ก็พอเป็นดีอาร์ตเล่นเนี่ยมันก็จะได้เป็นบางเกมนะครับที่ใช้มีพื้นที่เล่นในการสวนกลับอย่างเงี้ย ดีอาร์ตที่ลักษณะพุ่งๆเนี่ยจะเหมาะสมนะครับหรือว่าดาวินนูนเยสเนี่ยก็ยังคงไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้ก็ต้องจำใจใช้ดีอาร์ตไปก่อนแล้ว โชต้าหายกลับมาเนี่ยเดี๋ยวคงจะได้สอดแทรกมากขึ้นในเกมถัดไปพอสภาพเขาดีมากขึ้นนะครับก็เนี่ยเป็นจุดที่ลิเวอร์พูลก็อาจจะต้องการกองหน้าแบบนี้มากขึ้นนะครับในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับซึ่งก็อย่าเจ็บไปเพิ่มอีกนะครับโจต้านะครับเพราะว่าดาวินยังไว้ใจไม่ได้นะครับ ส่วนตรงกลางในวันนี้ผมว่าใน part การครองบอลก็ครึ่งแรกอาจจะแย่หน่อยนะครับโดยกาเฟนแบกเนี่ยเหมือนกับวันนิวคาสเซิลเลยนะครับที่จะโดนดักโดนลูกหนักของฟอเรสต์เนี่ยมาบดขยี้ทำให้เล่นได้ยากนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยพออย่างที่บอกกองกลางมันมีสี่ตัวนะครับก็เลย แบบทำเกมได้ดีมากขึ้นนะครับ เลยค่อนข้างดีขึ้นมาในภาพรวมครึ่งเวลาหลังทั้งหมดนะครับส่วนในแง่เกมรับเนี่ยวันนี้ผมว่าก็ไม่ได้เจอบททดสอบอะไรมากนะครับคือโรเบอร์สันเทนเนี่ยผมว่าก็เกมรับโอเคอยู่นะครับในการเจอกับโอดอยแล้วก็อีลังกาไม่ได้ไปสุดทางแบบว่า ทำให้คริสวูดได้รับโอกาสทองทองจ่อขนาดนั้นนะครับผมว่าวันนี้ก็โอเค จะมีคนที่อาจจะไม่ค่อยดีหน่อยวันนี้ก็จะเป็นโกนาเต้นะครับผมว่าสภาพร่างกายตั้งแต่เขาหายเจ็บกลับมาเนี่ยยังดูไม่ ไม่ปราดเปรียวไม่อยู่ในสภาพที่แบบเหมือนเขาต้นฤดูกาลอะไรเงี้ยนะครับที่เล่นแล้วดีต่อเนื่องมาเนี่ยวันนี้ก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปอีกแล้วก็ต้องมาดูกันนะครับว่า ในยาวๆเนี่ยเขาจะกลับมาเข้าที่เข้าทางได้เมื่อไหร่นะครับเนี่ยวันนี้ก็ยังคงไม่ค่อยโอเคเหมือนเดิมส่วนฟานไดเนี่ยก็แบกได้ดีเหมือนเดิมนะครับอลิสันก็ โอเคนะครับช็อตเซฟก็มีลูกอีลังกายิงฟรีคิกไปทีหนึ่งนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้เจออะไรมากมายนะครับภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับการคุยหลังเกมก็ให้ความยอดเยี่ยมกับฟอเรสต์ไปในวันนี้นะครับได้ ถือว่าเกมรับพวกเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับก็ สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้นะครับก็ลิเวอร์พูลนำอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับแล้วก็ตามด้วยฟอเรสต์ที่เตะมากกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัดแต่ก็มี สี่สิบเอ็ด คะแนนตาม หก คะแนนก็คิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอยู่ในการถ้าจะลุ้นไปบอลยุโรปเนี่ยพวกเขาก็ ยื้อไปอย่างเงี้ยยาวๆได้เลยนะครับผมว่าสวยเลยสถานการณ์ณตอนนี้ของพวกเขานะครับอ่ะคลิปวันนี้ขอจบที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังมาจนถึงนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางทางด้านล่างเลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ